ไปต่อที่ภูเก็ตนะคะมีอุบัติเหตุเหมือนกันเกิดขึ้นแถวแถวแหลมพรหมเทพค่ะแล้วไปดูสภาพของรถนะคะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างนี้ค่ะ
อุ้ย
หงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยนะคะเกือบจะตกหน้าผาลงไปอยู่แล้วอะค่ะ
อุ้ยมันยังหมุนหมุนอยู่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ย
แต่ว่าตัวคนขับเนี่ยเป็นผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปีเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะให้การวกวนไม่รู้เรื่องทางเจ้าหน้าที่เล่าอย่างนี้ค่ะบอกว่าเก๋งคันนี้ก่อนจะมาอยู่ตรงนี้นะคะไปฝ่าด่านตรวจของตำรวจก่อนที่ท่าด่าน
ครับ
ด่านท่าฉัตรไชยเจ้าหน้าที่ก็ขับไล่ติดตามเลยไม่รู้ฝ่าทำไมจนกระทั่งมาถึงพื้นที่ราวัยก็ไปชนเก๋งอีกคันนึงไม่หยุดค่ะขับต่อไปอีกจนกระทั่งไปเสียหลักชนกับรั้วทางขึ้นแหลมพรหมเทพแล้วก็มาเป็นภาพนี้สิ้นฤทธิ์ พยายามถามนะเจ้าหน้าที่ถามบอกฝ่าทำไมฝ่าด่านทำไมเพราะว่าในรถเนี่ยก็ไม่มีอะไรผิดกฎหมายเลยนะคะ
อืม
ตอบไม่ได้ให้การวกวนวนไปวนมาเอาเป็นว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ทราบเหตุผลเดี๋ยวต้องไปสอบถามไปสืบสวนเพิ่มเติมอะค่ะ
ไม่แล้วทำไมขับไกลขนาดนี้ตั้งแต่ด่านท่าฉัตรไชยไปจนถึงนี่เลยเหรอฮะแหลมพรหมเทพเลยเหรอฮะ
ก็ขับไล่ล่ากันมาตลอดทางเลยค่ะ
ระยะทางไกล